ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาสู่ช่องของจ้าจ๋า Slowlife อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะมี Moisturizer นะคะมาแนะนำค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นแบบตัวใหม่ล่าสุดในวงการ Moisturizer เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่ ทำไมจ๋าเพิ่งจะมารู้จักนะคะ เพิ่งจะรู้จักแบบประมาณครึ่งปีได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ารีวิวเขายังน้อยมากๆ แต่ว่าผลิตภัณฑ์เขาดีมากๆอ่ะ ก็เลยแบบอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้จักค่ะ กับแบรนด์นี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แบรนด์ JUV นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า Juv Cream Anti- Acne Moisturizer นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าชอบมากๆนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะไม่มีสปอนเซอร์นะคะ เสียตังค์ซื้อเองเลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเข้าสู่หลอดที่สองแล้วนะคะ หลอดแรกก็แบบตะบี้ตะบันใช้เวอร์นะคะ เราจะรู้กันนะคะว่า Moisturizer น่ะจะมาช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิว ช่วยล็อกความชุ่มชื้นแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือครบจบเลยนะคะ ใครที่หน้ามันมากแบบจ๋านะต้องชอบแน่เลยนะ เพราะเขาควบคุมการผลิตน้ำมันบนใบหน้าของเราได้ดีมาก ปกติเนี่ยถ้าตื่นมานะคะแล้วแดดร้อนๆเนี่ยจ๋าก็คือมันเมือกนะคะ หน้าแบบว่าเกาหลีเกาใจมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้คือขอให้แบบว่านอนตื่นมาเจอแสงแดดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ยังมีความมันมาบ้างนะคะ แต่คือไม่ได้เยอะเหมือนก่อนใช้นั่นเอง และพอหน้าเรากลับมาปกตินะคะ ไม่ได้ผลิตน้ำมันจนเยอะเกินไปเนี่ยสิวต่างๆมันก็จะลดลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวหัวดำนะคะ สิวเสี้ยนสิวตันต่างๆนะคะ ก็ลดลงอีกด้วย แบรนด์ JUV นะคะสำหรับใครที่แบบเพิ่งจะมารู้จักนะคะ จะต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีสกินแคร์นะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าผิวแบบ sensitive มากๆ แบรนด์นี้สามารถใช้ได้ทุกตัวของเขาเลยนะ นอกจากจะมี Moisturizer นะคะ ก็จะมีครีมกันแดด มี micellar มีโทนเนอร์ต่างๆใดๆนะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะทิ้งลิงก์ของ Juv Moisturizer ไว้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถกดสั่งตามได้นะคะ ก็จะเป็นพิกัดทั้งของ SHOPEE แล้วก็ LAZADA นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูสินค้าตัวอื่นของแบรนด์เขาได้นะคะ เพราะจะบอกเลยว่าสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยคือมันแบบดีงามมากๆเลย Moisturizer ของ JUV นะคะ เขาจะมาช่วยในเรื่องของลดความมันส่วนเกินนะคะ ยับยั้งแบคทีเรียนะคะ ที่จะมาเป็นหัวเชื้อของการเกิดสิว ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ริ้วรอยที่จะเกิดก่อนวัยอันควรได้อีกด้วย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ลดการระคายเคืองต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการที่เรานะคะโกนขนต่างๆบนใบหน้าแล้วเกิดการระคายเคืองนะคะ หรือว่าเป็นสิวนะคะ แล้วสิวบอกว่าแสบมากคันมากนะคะ ก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองเหล่านั้นค่ะและครีมของเขานะคะจะเข้มข้นมากๆนะคะ แต่ว่าบางเบาเข้าใจไหมเข้มข้นแต่บางเบาก็คือมันไม่ทำให้แบบอุดตันนั่นเองนะคะ แบบซึมไวอะไรประมาณนี้นะคะคำว่าบางเบาของจ๋า คือมันดีอ่ะ มันเข้มข้นแต่ว่ามันไม่ได้หนักหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามี Active เซเว่น นะคะ ซึ่งก็คือจะปกป้องนะคะ การระคายเคืองต่างๆถึง เจ็ด ชนิดเลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยต้าน สาม ปัญหาผิวหลักๆนะคะ หนึ่งก็คือ Anti Acne นะคะ ลดการเกิดสิว สองก็คือ Anti Pollution นะคะ ก็คือลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะ ช่วยผิวเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะ สม่ำเสมอแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ยังมี anti นะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดการระคายเคืองต่างๆ ลดรอยดำรอยแดงที่จะเกิดจากสิวได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูเนื้อครีม packaging ใกล้ๆนะคะ ก่อนเราจะเข้าไปดูคลิปกันก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Juv Anti Acne Moisturizer ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมหลักจะเป็นสารพัดเบอร์รี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ แคนเบอรี่ แคลเบอรี่ และ Red Currant Berry ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีเปลือกมังคุดนะคะ ที่ช่วยลดการเกิดสิว สาหร่ายแดง รวมถึงตัว Defensil นะคะ เป็นตัวยาที่ช่วยรักษาอาการอักเสบได้ดีมากๆ ตัวนี้ดังมากๆในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ถ้าผิวติดสารสเตียรอยด์เนี่ย ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นางยังใส่ antioxidant มาแล้วนะคะ ก็จะช่วยไป balance น้ำมันบนผิวได้ระดับหนึ่งเลย เนื้อครีมมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนนมผงเด็ก ไม่มีสารเคมีอันตรายใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่สามารถใช้ได้ค่ะ
และเราก็จะมาลงมอยเจอไรเซอร์ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ กับตัว Juv Anti Acne Moisturizer ตัวนี้เลยค่ะ อืม เสียงดังฟังชัดมากเลยเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนื้อ Moist จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าเนื้อบางเบา แล้วก็เกลี่ยง่ายแบบที่หลายๆแบรนด์ควรจะเป็นเนาะ เนื้อเขามีความแบบเด้งๆอ่ะเพื่อนๆ เห็นไหม แล้วก็ไม่ติดมือมาเลยจ้ะ อืม มา ลงให้ทั่วใบหน้าได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ
ทาแล้วตัวนี้จะไม่มีความเหนียวเหนอะหนะใดๆนะคะ ก็คือซึมไปเลยให้ feel แบบเคลือบผิวป้องกันพวกแบคทีเรียที่จะมาอุดตันทำให้เราเกิดสิวนั่นเองนะคะสำหรับผิวติดสารสเตียรอยด์นะคะ ช่วงแรกจะแนะนำให้ใช้คู่กับโทนเนอร์นะคะ เพื่อปรับสภาพผิวนะคะ ตัวนี้เขามีสารสกัดที่สามารถใช้ควบคู่กับ บี เอช เอ ได้โดยที่ไม่เกิดอาการแพ้ แล้วก็ยังส่งเสริมให้การทำงานของเขาดีขึ้นอีกด้วยค่ะ นี่นะคะจ๋าก็แอบเอาวิธีนวดหน้ามาฝากนะคะ ก็คือจะเป็นการนวดให้ใบหน้ากระชับ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยอันควรค่ะ เราก็จะนวดตามแนวรูขุมขนอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นการดึงให้กรอบหน้าชัดขึ้นค่ะ จะทำท่าละ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนที่จ๋าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยสามารถป้ายยาเพื่อนๆได้ไหมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามันดีแบบดีมากจริงๆนะคะแล้วจ๋านอกจากจะทำคลิปรีวิวตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะไปทำลง TikTok แล้วก็จะไป ส่งลงกลุ่มสกินแคร์ต่างๆนะคะเพื่อให้โลกรู้นะคะว่ามี Moisturizer ที่มันดีแล้วก็ราคาน่ารักอยู่ตรงนี้อีกแบรนด์หนึ่งนั่นเองนะคะหนึ่งหลอดเนี่ยปกติราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทั้ง SHOPEE แล้วก็ LAZADA นะคะ ซึ่งเขาจะก็จะมีแบบจะไม่แน่ใจว่ามันเป็นช่วงเวลาของอะไรนะคะ เขาก็จะเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจ๋านะคะก็จะทิ้งพิกัดลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถกดสั่งตามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SHOPEE LAZADA นะคะ อย่าลืมนะคะว่าโปรระยะเวลานะคะ ก็รีบกดสั่งตามนะคะสำหรับคลิปนี้จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ อยากให้ผิวหน้าแข็งแรงก็ต้องมาใช้นะคะ Juv Moisturizer ตัวนี้นะคะ มาลองดูกันเยอะๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
รู้โปรโมชั่นเด็ดและของลดราคาก่อนใครได้ที่ Facebook Page ชีวิตติด Slowlife และของดีอยากรีวิวคุณแม่สายช้อปปิ้งอะไรลดราคานะคะจะแปะให้ไวมาก และเพื่อนๆสามารถติดตามของรีวิวน่าใช้ได้ที่ Facebook Group บอกต่อสินค้าคุณแม่คุณลูก SHOPEE LAZADA กดเข้ากลุ่มกันมาเยอะๆนะคะ